สวัสดีครับ 23 พฤษภาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะพาท่านมาสาธิตวิธีการแต่งกิ่งต้นทุเรียนที่มีอายุครบ 1 ปีสำหรับทุเรียนต้นนี้เราปลูกเมื่อเดือนธันวา66มาขออภัยเดือนพฤษภา66 มาถึงขณะนี้พฤษภา67 ครบ 1 ปีพอดี ในเมื่อมันครบ 1 ปีแล้วเราจะดำเนินการแต่งกิ่งนะครับ หลักการในการแต่งกิ่งนะครับ เราจะแบ่งต้นทุเรียนออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนจากพื้นดินมานี่ 1 ส่วน จากนี่มานี่ 1 ส่วน จากนี่ไปโน่น1 ส่วน รวมแล้วเป็น 3 ส่วน การแต่งกิ่งเราจะแต่งเพียง 2 ส่วนแรกเท่านั้นจากพื้นดินมาถึงตรงนี้เอาละทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะกิ่งที่เราจะทำการ วางตำแหน่งกิ่งประธานนะครับ ที่เห็นในขณะนี้นะครับเอากล้องมาฝั่งทางนี้ก็ได้ ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ปรากฏว่ากิ่งนี้ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ กิ่งนี้เล็กเราจะเอาออก กิ่งนี้ก็เล็กเราจะเอาออก กิ่งนี้เล็กหลักการก็คือว่าในชั้นแรกนี่เราจะไว้กิ่งเป็นชั้นแรกก่อนเป็นฉัตรแรก จากนี้ตรงนี้เราก็จะเอาออก แล้วมันก็จะมาเรียงลำดับตรงนี้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งอันดับแรกเดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะครับ กิ่งเล็กอย่างนี้เนี่ยเขาโชว์ให้เราเห็นแล้วว่าเขาจะไปไม่รอด เราก็เอาออก ต่อมากิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้รู้สึกว่าจะเล็กเราก็เอาออกนะครับ เราจะเห็นว่าเริ่มโล่งแล้วครับ จุดนี้ฐานแรกนี้จะมีกี่กิ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูระยะต่อไปที่เราจะเอาออก เราจะเอาไว้เป็นฉัตร ฉัตรแรกนี้ตรงนี้เราจะไว้เป็นช่องว่างนะครับ ตรงนี้เราจะไว้กิ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะเอาออกได้นะครับ เมื่อเราส่วนตรงนี้กับตรงนี้รู้สึกว่าจะห่างพอสมควรเราเก็บไว้ก่อน ส่วนกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เอาไว้มันก็จะมีลักษณะ มีกิ่งนี้นะครับ มันทับกิ่งนี้เราก็จะเอาออก เห็นไหมครับ เมื่อเราเอาออกแล้วตรงนี้มันจะเป็นจุดว่างช่องว่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ตัวนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้างบนนี้ไปหาส่วนที่3เนี่ยเราจะยังไม่แต่งหลักการในการแต่งทุเรียนเล็กอายุ1 ปีแบบนี้เราสามารถที่จะแต่งตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนก่อน2 ส่วน คือนี่1ส่วนเราแต่งมานะครับทางนี้ไป1ส่วนเราก็แต่งเราพยายามแต่งทีละน้อยนะครับ โอกาสที่กิ่งนี้โอเค กิ่งนี้มันเล็กนะครับ เราเอาออกได้ เมื่อเราเอาออกแล้วเราจะเห็นว่าเกิดความโล่ง เมื่อเกิดความโล่งนี่แสงจะเข้าทางนี้ แสงจะเข้าทางนี้ แสงจะมาทางนี้ได้อย่างทั่วทิศทาง ก็จะเป็นผลดีในอนาคตนะครับสำหรับกิ่งนี้มาดูทีนี้ ข้อสังเกต ถ้าหากว่ากิ่งนี้ออกมาอย่างนี้แล้วมีกิ่งนี้ออกมา ยื่นออกไปอย่างนี้ ซึ่งกิ่งนี้เริ่มที่จะโตแล้วนะครับ เมื่อโตแล้วมันก็จะย้อยลงไปทางนี้ มันจะเป็นปัญหาในอนาคต เราก็ตัดตรงนี้ออกได้เลยครับ เมื่อเราตัดออกแล้วมันจะอาหารก็จะมาเลี้ยงพวกนี้ กิ่งพวกนี้เขาก็จะโตไป นี่ครับ หลักการในการแต่งกิ่งทุเรียนนั้น เราสามารถที่จะแต่งกิ่งได้ตั้งแต่ทุเรียนที่มีอายุ 1 ปีเป็นต้นไปนะครับ ส่วนการตัดยอดนั้นเรารอ ตามใจชอบของเจ้าของต้นว่าเราอยากจะตัดยอดหรือไม่ ถ้าหากว่าจะตัดก็รออายุเขาได้ 3 ปี 4 ปีค่อยตัด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ